ช่วงต้นปีที่ผ่านมามีการล็อกดาวน์เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 จึงทำให้นักท่องเที่ยวทั้งในไทยและต่างประเทศต้องมีการกักตัวตามพรกฉุกเฉินเพื่อลดการแพร่ระบาด จึงทำให้ระบบเศรษฐกิจเกิดการชะลอตัว ส่งผลต่ออาชีพต่างๆ และอาชีพที่มีผลกระทบอันดับแรกๆ คืออาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยว หลายกิจการได้มีการปิดตัวลง พวกเราจึงเลือกมาที่เกาะเกร็ด ซึ่งเป็นที่เที่ยวในชุมชน โดยทางเกาะเกร็ดได้ใช้นโยบายรัฐมากระตุ้นระบบเศรษฐกิจให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เช่น โครงการคนละครึ่ง โครงการของรัฐบาลที่ออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย ซึ่งเป็นนโยบายรัฐที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี เป็นการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจ ให้ประชาชนออกมาท่องเที่ยวเพื่อพลิกฟื้นการท่องเที่ยวของไทยให้กลับมาดีได้ดังเดิม โดยการเดินทางไปเกาะเกร็ดนั้น สามารถนั่งรถส่วนตัวหรือรถประจำทางก็ได้นะคะ และต่อเรือข้ามฟาก โดยมีค่าโดยสารแค่ 2 บาทเองค่ะ และเมื่อมาถึงสิ่งที่ไม่ควรพลาดคือ ผักและดอกไม้ทอดที่ขึ้นชื่อของเกาะเกร็ด ชมพิพิธภัณฑ์วัดปรมัยกาวาส เป็นหอนิทัศน์เครื่องปั้นดินเผา ได้รับการสนับสนุนโดย สวทช ชมพระเจดีย์มุเตาหรือเจดีย์เอียง และเดินชมโรงงานเครื่องปั้นดินเผาป้าตุ่ม เราได้เดินช็อปแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมกับชาวบ้าน ซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ชุมชนเกาะเกร็ด ทางเกาะเกร็ดมีการปรับราคาเข้าชมซื้อสินค้าหรือให้เข้าชมฟรี เพื่อจูงใจให้นักท่องเที่ยวเข้ามาจับจ่ายใช้สอยภายในชุมชน และยังมีการขยายพื้นที่ออกไปกว้างจนกลายเป็นตลาดนัด ที่เป็นได้มากกว่าการสื่อสารวัฒนธรรมท่องเที่ยวของถิ่นเดิม เพื่อที่จะได้รับผลลัพธ์ที่ดี สามารถพลิกฟื้นและกระตุ้นการท่องเที่ยวในชุมชนเกาะเกร็ดให้ดีมากยิ่งขึ้น และเมื่อกลับสู่สถานการณ์เดิม เกาะเกร็ดก็จะสามารถเป็นที่ระดับต้นๆของกลุ่มนักท่องเที่ยวในการมาเยือน เรียนรู้ความเป็นอยู่และวัฒนธรรมได้อย่างแน่นอนค่ะ